เดี๋ยว จ่อมก็ทีเดียวกัน โอ้แกงเผือกอีกแล้วหลวงพี่ แม่ครัวว่าเดี๋ยวไปบ้านหลวงพี่เดี๋ยวพี่
ลุงโทรมาสั่งหนูโดยตรงไหน
ไอ้สอนแล้วนะไอ้สอนนะ
นี่ไงซ้อนอยู่ข้างหลังลุง
เอาสอน
เอาผลไม้ด้วยว่ะ
ผลไม้มั้งไอ้แบบว่า
น้ำบอกอันช้อน
มือขึ้น มือขึ้นอย่างนี้แกงเผือกได้กิน
หนูเห็นเขาโพสต์อยู่เขาใส่ปลาดุก
เอ้าว่ากินแกงเผือกมือกินแกงเผือกเอ้า เกลียดแกงเผือกเลยมักกินแกงเผือก น้ำ
นู่นลุงน้ำ
โอ้ยน้ำขวด
โอ้
กระดาษกระดาษ
นี่กระดาษข้างหลัง
น้ำ
ตักวางเลยเนาะ
ยกโอเคลงไปจากห้องนั้น น้ำ เขาเท่าไหร่ครับเอาสี่อันวะ
แค่20ถุง เดี๋ยวตั้งให้ลุงก่อน
มันจะขั้นสองขั้นเลย
ไม่เอาอะไรมาพันล่ะ
พันขาพันแขน
เนี่ยมันเหลือทอนแค่นี้เองเห็นไหมลุง
เดี๋ยวยังติดลงมาอีกอยู่เด็ก
แต่ละวันน่ะเมื่อวานเซ็นของเขาเกือบ2,700
เงินมันหมุนมันบ่ได้เงินนอนมันบ่ได้เงินนอนเงินมันหมุน
เด้อหนูขออนุญาตถ่ายคลิปก่อน
ได้ตังค์ด้วย
ค่ะไปได้กินอะไรนะตำป่น แซ่บ นี่จริงไทยมอมยง <laughs> บึนเมนูเนาะ นี่
แกงเผือก
แกงเผือกกับยำ
ว่าแต่แกงเผือกบ้านไม่คิดไปว่าท่านไปบ้านเกาะนะเพื่อนกับเขาไปเดี๋ยวเพื่อนกับไปเอ้าไปกับเขาไปได้เหลือแต่หมอกกันน้ำ <laughs> หมดแล้ว ไม่กลัวตักกินได้เสาเนาะ ไปก้อนเขาเลย
แล้วลุงจะกินเดี๋ยวนี้ไหมหนูจะได้จานให้ตักกิน ว่าลุงกินเสร็จลุงก็เดินทาง จานของรถอะไรมาให้
กินแล้วมันกินนอน
กินอะไรเดี๋ยวนอนนอนอ่ะเนาะ
แต่หมู่บ้านมันก็เขาจัดดีนะเขาจัดให้พระเป็นโต๊ะเนาะ หลวงพี่กับฉันนะโต๊ะทุ่มแมวทุ่มแมวที่โต๊ะคนละโต๊ะเพื่อน
ก็จัดงานใหญ่ด้วยลุง
ไงเดี๋ยวอยู่เนาะหลวงพี่เนาะ
เขาไม่ได้เอาหมอลำเอาอะไรหรอก
เอาแล้วเพื่อน เขา ซุ่มแมวบ้านส่วนเขาไปเขาบอก ไปบ่ได้ดอกมันหกขวดก็ยังบ่ทันแล้วอยู่
แล้วลุงจะออกมาอีกวันไหน
27บ่
บางคนเขาก็ปิดแล้ว บางคนเริ่มจะแล้ว
27บุรีรัมย์เขาให้เลี้ยวเขาบุรีรัมย์เขาบ่ให้เลี้ยวทั้งทีบ่ โอ้ยอย่าไปเศร้าแม่งยิ่งแม่ง
อุ้ย
ยิ่งหอดปีใหม่
โลมังนมมัมเมียนเจ้าบุญชิมอันนี้น้ำยำที่ให้วาไตเตอร์ ใช่แล้วค่ะ
กินข้าว เบิ่งข้าวเขายิ่งกันนะ
สัพพโรควินิโมโตสัพพสันตาภวาชิโต สัพพเวรมติกันโตเนโคโตจตุวังภวสาภิติ วิวันชันตุสัพพโรโควินาศตุมา เตภวันวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสนิจัง พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง พะลัง ใช้รถมาถึงนั้น
ตาโอนไหมลุง
รถผู้ใดน้องโอน
นั่นเสียงรถตาโอนยี่ตาโอนไม่ทันพร
เกือบพัน